สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางลาวพัฒนานะคะวันที่ 20 มิถุนายน 2568 ทุกคนค่ะวันศุกร์ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่านแยกนะคะทุกคนค่ะแต่ละเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกคนขอโทษขออภัยพี่น้องค่ะเอาหุ้นมาอีกแล้วพี่น้องขอโทษนะคะทุกคนถ้าสมมุติว่า FC ไม่ชอบตัวเด่นนะคะรอดูเลขเด่นประจำวันเนาะทุกคนทำหลายอย่างหลายหัวแอดมินกับปนกันไปเมดแล้วล่ะพี่น้องขอโทษได้หลายจ้าทุกคนไปดูที่18ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดวันที่18นะคะจะให้เด่น4และ0ทุกคนมาดูนี่มา8 2 2 4 8อื่นควรให้เจ้าของก่อนพี่น้องควรเอ้ยมาเด้อนะคะทุกคนเข้าคู่ที่ชอบของใจนะคะทุกคน4884เลขเด่นประจำวันหมายเลข4เลข9หลุดนะคะ8 2 2 4 8คนลาวพัฒนาเข้าติดต่อกันมา13 16 18นะคะทุกคนวันที่27เผาๆลงวันที่20เผาๆลงบ้างนะคะทุกคนค่ะตามได้แต่อย่าเยอะนะคะทุกคนเพราะว่าเกินมา3วันแล้วนะคะทุกคนติดต่อกันมา3มือแล้วนะคะพี่น้องคะเผาๆในเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันที่20นะคะทุกคนจากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้เด่นวันนี้ใจได้อยู่ที่เลข9และเลข0ทุกคนชอบไหมชอบทุกคนก็ตามนะคะทุกคนไม่ชอบทุกคนผ่านได้สถิติมีเข้าไม่หลุดนะคะสีขามักก็ค่อยตามบ่มักบ่ชอบให้เลื่อนผ่านเนาะค่ะมาดูค่ะทุกคน9ค่ะทุกคนค่ะ9889 9229 9449 9669 0ค่ะ0990 0220 0440 0110วันนี้ก็จับตัวเลขไม่เต็มสปริงเลยนะคะทุกคนค่ะ01กับ07ตัวเดียวกันนะคะถ้าทุกคนชอบตามได้นะ <laughs> เจ๊จับคู่หนึ่งจะเสียดายคู่หนึ่งพี่น้องเอ้ยนะคะคู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ FC ขา9009เดี๋ยวคู่ที่ชอบนะคะทุกคนใจขอ1คู่นะคะก็คือ9669นะคะทุกคนมักก็ค่อยตามบ่มักบ่ชอบผ่านพี่น้อง เลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนค่ะอยู่ที่ 6 กับ 1 นะคะ วันศุกร์เบิ้ลประจำวันคือ 66 และ 11 นะคะ เลข 6 กับเลข 1 FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ทุกคน ที่นี้เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน ตัวเด่นวันนี้อยู่ที่ 9 และ 0 เด่นประจำวัน 6 และ 1 เป็น 9669 9119 9669 จับให้พี่น้อง 9119บ่ได้จับให้คู่หลายตัวเลขหลายตัวพี่น้อง 0 ค่ะ 0660 0110 จับคู่หนึ่งเหลือคู่หนึ่งนะคะทุกคนก็ถ้าชอบ 06 ก็กลับหัว 9 ได้นะคะ ทุกคนค่ะก็แล้วแต่ความชอบนะทุกคน 9889 9229 9449 0220 0440 ใจหาความน่าจะเป็นจากสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้วางไว้ให้ ถ้าพี่น้องมักก็ค่อยตามใจ ถ้าบ่มักพี่น้องเลื่อนผ่านได้เลย สถิติมีเข้ามีหลุดค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 20 มิถุนายน 2568 เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้เจขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ โชคๆมันๆกันสุผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ